กว่าจะมาเป็นดินสอพองจะเป็นยังไง ไปดู
แวบ
มากันที่โรงงานกันเลยจ้า ก่อนอื่นทำความรู้จักดินสอพองกันเลยนะจ๊ะ ดินสอพองเนี่ยเป็นดินโคลนชนิดหนึ่งที่มีลักษณะสีขาวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดินมา
หรือ
ซึ่งมีหินปูนหรือแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นส่วนประกอบ จะได้มาก็ไม่ง่ายก็ต้องขุดลึกลงไปประมาณ 10-15 เมตร โดยดินมาเนี่ยจะมีมากที่สุดในจังหวัดลพบุรีซึ่งดินมาที่นี่จะมีเนื้อดินขาวและเนื้อละเอียดกว่าที่อื่นๆ ดินยังไงก็คือดินก็ยังมีก้อนกรวดเศษหินปนอยู่ ดังนั้นก่อนที่จะทำก็ต้องมีการกรอดออกก่อนโดยใช้น้ำฉีดใส่ดินมานี่แหละก็จะกลายเป็นโกโก้ครันช์ไม่ใช่กวนดินกวนน้ำให้ผสมกันและหลังจากนั้นก็ดูดทั้งหมดนำไปกรองอีกชั้นด้วยตะแกรงตาถี่ที่เล็กมากๆ
โดย
น้ำที่ดูดเข้าบ่อนั้นก็จะมีแค่น้ำกับดินมาเท่านั้นเนี่ยน้ำที่ได้มาก็จะขุ่นแบบนี้เลยสีแบบว่าแบบประมาณชานมอะนะจากนั้นก็ใช้ตะแกรงตักเศษผงต่างๆที่ลอยอยู่บนน้ำทิ้งไปทิ้งไว้ประมาณ4 ชั่วโมงให้น้ำกับดินนั้นแยกกันตกตะกอนนะจ๊ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มบ่อจนในที่สุดก็จะได้ดินมาที่มีเนื้อละเอียดเนียนแบบนี้นี่ทิ้งไว้จนได้ที่ก็นำตักขึ้นมานวดนวดนวดให้เข้ากันอีกรอบและเข้าสู่แม่พิมพ์กันเลยจ้านี่เลยหน้าตาของแม่พิมพ์นะจ๊ะซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยดินสอพองเนี่ยพอพิมพ์ออกมาแล้วก็ต้องตากแดดตากลมให้ความชื้นออกไปและดังนั้นสีขาวก็จะค่อยๆ ขาวขึ้นพลิกซ้ายพลิกขวาให้แห้งจนทั่ว โดยการตากแดดเนี่ยจะต้องใช้แดดจัดๆเป็นเวลา1 วัน ส่วนลูกไหนที่มีความเสียหายโดนฝนหรืออะไรต่างๆ ก็จะถูกนำกลับมาทำใหม่นะจ๊ะเรียกว่าไม่เสียเปล่าจริงๆ ส่วนอันไหนที่ได้ขนาดและมาตรฐานแล้วก็นำเอาตะแกรงมันบ้านนี่แหละจะมาร่อนแล้วก็เอาฝุ่นและเศษใบไม้ออก ซึ่งตักใส่ถุงถุงละ10 กิโล โดยดินสอพองที่เป็นดอกๆเนี่ยก็จะมีแค่ช่วงวันสงกรานต์เท่านั้น แต่จริงๆแล้วดินสอพองเนี่ยเขาก็ผลิตกันทั้งปีนะจ๊ะ แต่จะมาเป็นลูกใหญ่และนิยมใช้ในอุตสาหกรรมนะจ๊ะนำไปบดเป็นผงส่งเพื่อแปรรูปเป็นอย่างอื่นต่อไป เช่นเป็นส่วนผสมเป็นอาหารสัตว์ใช้ในอุตสาหกรรมทำน้ำมันปาล์มพอกหน้าโปะไม้อะไรอย่างนี้ก็ตาม ที่เห็นอยู่นี่คือไม่ใช่ดินสอพองนะมันคือแป้งร่ำหรือเกลือจืดนั่นเองจ้ะโดยจะเข้าใจผิดคิดว่าดินสอพองผสมสีแต่จริงๆแล้วมันคือแป้งร่ำซึ่งนำมาผสมสีกับสี food grade หลายคนเอาไปเล่นในช่วงสงกรานต์ไปปะรถอะไรอย่างนั้นดังนั้นจงจำให้ขึ้นใจว่าดินสอพองก็คือดินชนิดหนึ่งที่มีแร่ธาตุนั่นเองจ้าซึ่งในปัจจุบันก็มีการปรับเปลี่ยนแพ็กเกจให้มีการใช้งานได้ง่ายขึ้นนะจ๊ะและยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณแม่เก๋ดินสอพองนะจ๊ะที่ให้ความรู้และพาให้เราเข้าไปดูในโรงงานการผลิตดินสอพองในครั้งนี้ขวัญใจวันสงกรานต์นอกจากดินสอพองก็ต้องมีน้ำอบนะจ๊ะเอาเป็นว่าครั้งหน้าเราจะพาไปดูโรงงานน้ำอบที่บอกได้เลยว่าผลิตกันตั้งแต่รัชกาลที่ 6 เลยจ้ะติดตามชมเร็วๆนี้ได้เลยจ้า